ท่านผู้ชมเชื่อครับ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่อยู่ที่ฮ่องกงถึงกับบอกเลยนะครับว่าอีก 2-3 เดือนจีนครึ่งประเทศ 700 ล้านคนจะติดโควิด -19 ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาเจริญนคร
ท่านผู้ชมเชื่อครับ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่อยู่ที่ฮ่องกงถึงกับบอกเลยนะครับว่าอีก 2-3 เดือนจีนครึ่งประเทศ 700 ล้านคนจะติดโควิด -19 ครับ เป็นตัวเลขที่เปิดออกมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแรงตอบรับกระแสมาตรการเชิงรุกเพื่อที่จะป้องกันการเดินทางของคนจีนออกนอกประเทศของเขาแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับในแง่ของเชิงวิชาการก็ปรากฏว่าศาสตราจารย์ดร.เบนคอริงซึ่งเป็นศาสตราจารย์แห่งคณะระบาดวิทยาของมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะครับฮ่องกง University และแกก็ยังเป็นคณบดีของคณะสาธารณสุขในมหาวิทยาลัยแห่งเดียวกันเนี่ยนะครับบอกว่าการระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันของจีนเลยเนี่ยนะฮะตกอยู่ในอัตราการระบาดที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาของจีนแผ่นดินใหญ่หรือตั้งแต่เกิดเชื้อการระบาดที่อู่ฮั่นเป็นเมืองแรกเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นอัตราการระบาดมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเมื่อไปเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของโลกใบนี้ถ้าไม่นับจีนด้วย นะนี่เป็นสถิติ2ตัวที่น่ากลัวนะครับสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยทำให้ศาสตราจารย์ดร.เบนคอริงเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าอัตราการแพร่ระบาดที่สูงและเร็วเป็นวงกว้างที่อยู่ในจีนขณะนี้เนี่ยนะครับ ภายในสิ้นไตรมาสที่1หรือประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าอาจจะได้เห็นประชากร คนจีนในแผ่นดินใหญ่ประมาณ700ล้านคนโอ้โห ก็ครึ่งหนึ่งแหละครับเพราะตอนนี้ประชากรจีน 1,400 ล้านคน นะศาสตราจารย์ท่านนี้บอกอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะคนจีน 700 ล้านคนจะติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคระบาดโควิด -19 โอ้โหนี่ถือว่าเป็นมุมของการวิเคราะห์จากทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยระบาดวิทยาเลยนะฮะตัวเองอยู่ในฮ่องกงเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้จริงๆเรื่องของการเตือนพวกนี้นี่นะครับมีตัวเลขที่ออกมาเป็นตัวเลขที่ฟังแล้วช็อกเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย หลายครั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดว่าคนครึ่งประเทศจีนจะติดขนาดนั้นนะครับผมจะถามท่านผู้ชมไงครับว่าเนี่ย คนไทยเนี่ยเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 จากการเปิดประเทศของจีนแผ่นดินใหญ่และคนจีนเดินทางมาไทยเนี่ยจริงหรือไม่จริงส่งนะครับใครคิดว่าจริงก็พิมพ์จริงใครคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์ไม่จริงแล้วส่งเข้ามานะฮะก่อนหน้านี้ต้องถอยกลับไป 17 ธันวาคมนะครับศาสตราจารย์เบนคอลลิงนั้นเปิดเผยเมื่อคืนก็คือ 28 ธันวาคมแต่ตอน 17 ธันวาคมเนี่ยในวูจุนอยู่นะซึ่งเป็นหัวหน้านักระบาดวิทยานี่ก็เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคระบาดแห่งชาติจีนเนี่ยเขาคาดการณ์เลยนะว่าจีนแผ่นดินใหญ่นี่นะครับจะเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 ถึง 3 ระลอกหรือ 3 เวฟ ภายในฤดูหนาวด้วยก็คือตอนนี้เนี่ยแหละครับภายในฤดูหนาวด้วยเนี่ยนะฮะทีนี้ไอ้การเจอ3ระลอกเกิดขึ้นภายในฤดูหนาวเนี่ยตามมุมมองของหัวหน้านักระบาดวิทยาของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคระบาดแห่งชาติจีนนะครับในวูจุนหยูเนี่ยนะฮะบอกว่ารอบที่1หรือเวฟแรกคือตอนนี้แหละ นะระลอกแรกหรือเวฟที่1เนี่ยแต่มันจะเกิดขึ้นในชุมชนห่างไกลจากตัวเมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งแถบนั้นเนี่ยไม่เคยพบการระบาดมาก่อนแล้วมันก็จะกินเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าการระบาดในจีนแผ่นดินใหญ่รูปแบบหรือแพทเทิร์นการระบาดเนี่ยมันจะไม่กระจุกจากในเมืองที่มีจำนวนประชากรหนาแน่นเหมือนกับ2ปีที่ผ่านมาเพราะตอนนี้กลายเป็นว่ามันจะเริ่มระบาดจากชานเมืองนอกเมืองพูดง่ายภาษาชาวบ้านบ้านนอกอะแล้วเข้ามาสู่เมืองใหญ่นะครับอันนี้เวฟที่1การระบาดในระลอกที่2ของจีนเนี่ยมันจะปะทุปลายเดือนมกราคมไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนื่องจากอะไรครับ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่ 21-22 มกราคมแถมเจอวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นการระบาดรอบที่2จะเกิดปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะชาวจีนมากกว่าหลายร้อยล้านคนจะเดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลตรุษจีนตั้งแต่ 20 มกราคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็เหมือนจะเป็นการที่เกิดความเป็นไปได้หรือแนวโน้มของการติดระบาดเชื้อจากคนในเมืองสู่ชานเมืองซึ่งรอบแรกนี่คือระบาดชานเมืองอยู่แล้วและจะเข้ามาในเมืองนะครับต่อมาการระบาดรอบที่3ในจีนแผ่นดินใหญ่ตามมุมมองของนักระบาดวิทยาวูจุนหยูเนี่ยนะฮะบอกว่าจะเกิดขึ้นในปลายกุมภาพันธ์จนไปถึงกลางมีนาคมซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนชาวจีนก็เป็นไงฮะเดินทางกลับจากเทศกาลตรุษจีนกลับเข้ามาทำงานในเมือง เพราะฉะนั้นแสดงว่า3ระลอกของการระบาดที่จะเกิดขึ้นในจีนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้จนกระทั่งไปนู่นเลยครับกลางมีนาคมครับท่านผู้ชมครับ รวมๆ3เดือนที่เจอการระบาด3รอบในช่วงฤดูหนาวนี้นี่นะฮะ นอกจากนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้เห็นข้อมูลนี้ไปแล้วแต่ว่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคือมันมีบันทึกการประชุม ภายในของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขแห่งชาติจีนที่เรียกว่า NPC เนี่ยนะครับนี่เป็นเมโมบันทึกภายใน ได้ถูกเปิดเผยออกมา เขามีการประเมินจากคณะกรรมการในชุดเนี่ยบอกว่าประชาชนชาวจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ติดโรคระบาดโควิด -19 สะสมตั้งแต่ 1 ถึง 20 ธันวาคมรวม 248 ล้านคน ผมไม่ได้พูดผิด หรือคิดเป็น 18% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศที่ 1,400 ล้านคน ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติอัตราการติดเชื้อสะสม 1 ถึง 20 ธันวาติดไปแล้ว248 ล้านคนวันนี้เราอยู่เท่าไหร่ 29 ธันวาคมมันมีมาเพิ่มอีก 9 วัน นั่นก็แสดงว่าบันทึกการประชุมนี้บอกเลยครับว่าถ้าอัตราการติดเชื้อคงที่แบบนั้นนะฮะตอนนี้คนที่ติดเชื้อโควิด -19 ในจีนแผ่นดินใหญ่สะสมมีมากกว่า 300 ล้านคนนะครับในปัจจุบันนะครับงั้นถึงได้ถามท่านผู้ชมไปนะครับในคำถามเมื่อสักครู่ที่เราบอกท่านผู้ชมว่าเนี่ยคนไทย เสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 จากการที่จีนเปิดประเทศและจีนเข้ามาเที่ยวไทยจริงหรือไม่จริงนะครับเราส่งมาได้ทีนี้เราก็จะได้เห็นกันนะครับว่าเรื่องนี้นะฮะเราต้องพูดถึงเรื่องของมาตรการการรับมือนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะฮะโอ้โหถ้าหากว่าติดกัน700 ล้านคนเนี่ยอาการน่าห่วงเหมือนกันนะครับ ครึ่งประเทศเลยนะครับและนี่เป็นนักระบาดวิทยาของคนจีนในฮ่องกงเป็นคนวิเคราะห์ด้วยนะฮะไม่ใช่คนไทยวิเคราะห์หรือไม่ได้องค์การอนามัยโลกวิเคราะห์หรืออะไรเลยนี่นะครับนั้นเป็นเรื่องที่น่าตามกันต่อนะครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมมั่นใจมาตรการในการรับมือ หลังจีนเปิดประเทศ มั่นใจหรือไม่มั่นใจส่งครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมั่นใจในมาตรการรับมือไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเศรษฐกิจหรือสาธารณสุขหลังจีนเปิดประเทศ มั่นใจหรือไม่มั่นใจส่งครับท่านผู้ชมครับถ้ามั่นใจก็พิมพ์คำว่ามั่นใจนะฮะถ้าไม่มั่นใจก็พิมพ์คำว่าไม่มั่นใจส่งมาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นคำถามที่3นะท่านผู้ชมมั่นใจหรือไม่มั่นใจมาตรการรับมือโรคระบาดโควิด -19 และเศรษฐกิจหลังจีนเปิดประเทศให้คนออกนอกประเทศได้มั่นใจหรือไม่มั่นใจส่งครับท่านผู้ชมครับ